ค่ะก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใหม่ชอบมากๆ แล้วก็ ดื่มเป็นประจำค่ะ ก็เป็นโปรตีนพืชก็อยากฝากทุกคนนะคะ ให้หันมาดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะคะ ใครหลายคนที่เคยลองทานแล้วนะคะ ก็แนะนำต่อค่ะ เพราะว่าดีมากจริงๆค่ะ โดยเฉพาะรสจากดัตช์ช็อกโกแลตอร่อยมากค่ะ
โปรตีนไอ้โปรตีนพืชมันดียังไงอะน้องใหม่
ดีมากๆ โอ้มันดีมาก มันเหมาะกับร่างกายเรามากค่ะหนึ่งมันย่อยง่ายแคลอรี่ต่ำ
อืม
ไม่มีคอเลสเตอรอล แล้วก็โปรตีนเยอะ คือวันหนึ่งเนี่ยเราต้องกินโปรตีนได้เยอะมากๆใหม่จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่
อ่า
แต่ถ้าให้เรากินจำนวนนั้นจริง ๆ จากแหล่งอื่นๆอย่างเงี้ย
อืมจ้าต่อเลยต่อเลยต่อเลย
มีอะไรนะคะ
ไม่ใช่
อ๋อเขา
ไม่ใช่
ต่อเลย
ไม่ได้โทรคุยกันเลยใช่ไหมคะ
พี่กาดช็อต feel มาก
อันนี้ก็จะ
ล้านโวลต์
เออหลาน
อันนี้
ล้านโวลต์
โบแล้ว
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งของใหม่ในการดูแลตัวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือก่อนที่ใหม่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ใหม่
ก็ไม่ได้
คือลูกค้าเขามาก่อนค่ะ
อ่า
ก็จะเข้าไปนั่งกดในแบบในแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยใน Shopee ก็จะกดสั่งสั่งสั่งอะไรเงี้ยค่ะหมดเร็วในแอป
สั่งทีประมาณเท่าไหร่
หลายกระปุกเลยอะค่ะ เพราะว่ามันหมดเร็ว
ได้ขอโทษนะ
คือดีจริงๆ อยากให้ทุกคนลองทานนะคะ แล้วก็อย่างดาวิอย่างเงี้ย ดาวิจะซื้อ Plantae เป็นกระปุกอย่างเงี้ยส่งให้แม่ พ่อแม่ของเพื่อนด้วยอะค่ะเหมือนเป็นของขวัญก็ได้
อ่า
เพราะว่าเวลาคนที่อายุเยอะขึ้นแล้วอะค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือโปรตีน เพราะไม่งั้นนะเขาจะไม่มีอะไรไปแบบ support กล้ามเนื้อ แล้วก็กระดูกจะหักง่าย ก็เลยแบบ
อืม
ไม่ใช่แค่เด็กที่ต้องทานค่ะ แบบผู้ใหญ่พ่อแม่ของเราก็จำเป็นมากๆค่ะ
คือบอกได้เลยว่ากินได้ทุกเพศทุกวัย
กินได้ทุกเพศทุกวัยและทุกวัยจริง ๆ ค่ะ ใหม่ก็จะซื้อเนี่ยแหละแล้วก็ส่งเป็นของขวัญไปให้แบบแม่ๆพ่อๆแบบของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
คนที่แพ้นมงัวหรืออะไรก็แล้วแต่ทานได้
แน่นอนค่ะ ก็สำหรับคนที่แพ้นมวัวก็ทานอันนี้ได้ค่ะ
อืมฝากเลยครับค่ะ
ขอฝาก Plantae ด้วยนะคะ เป็นโปรตีนจากพืชแบรนด์ไทยค่ะอยากให้ทุกคน
เอาเรื่องเพลงก่อนนะ
support คนไทยด้วยกันฝากด้วยนะคะ
เพลงที่ปล่อยออกมาดีเออปังมาก
ร้องยังไงนะร้องยังไงนะ
ชอบปะเนี่ย
เออ
ชอบฉันก็พูดมาค่ะ
อ่า
เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ่าอ๋อแย่
ของตัวเองค่
ของเพลงเหรอ
ของตัว
ะ
เออ
เองร้องได้เออ
ปลื้มใจไหมปลื้มใจไหม
เออปลื้มใจไหมกระแสมาดีขนาดนี้
โอ้โห ขอบคุณเลยนะคะ ใหม่เกินคาดมากๆเลยค่ะ คือใหม่ตั้งเป้าแค่ว่าใหม่อยากได้ล้านวิว
อันนี้กี่ล้านแล้ว
ตอนนี้จะ3แล้วค่ะ
เออ
โอ้ไม่เขิน
ร้องไห้แล้วหนึ่ง
ใหม่ดีใจมากค่ะ แล้วที่ดีใจไปกว่านั้นคือใหม่เห็นแบบทุกคนมีความสุขกับเพลงใหม่
เออ
มันค
อืมื
อโจทย์ที่ตั้งต้นในการทำเพลงคืออยากให้ทุกคนมีความสุขแล้วทุกคนก็ไปเต้น
เออ
TikTok กัน แล้วก็แบบดีมากตอนนี้จะ500,000คลิปแล้วค่ะ มันก็เลยแบบ
อ่า ห้าแสน
ขอบคุณมากใหม่ไปดูของทุกคนให้แบบ
500,000 คลิปเออ challenge เหรอ
ใหม่ไปดูทุกคนที่ cover เลยพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในวงการใหม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกคนแบบเต้นได้ดีกว่าตัวใหม่เต้นเอง
อืม
<laughs> เก่งมากเลยค่ะใหม่ยังจำท่าไม่ค่อยได้
พอ พอมีกระแสดีมาอย่างนี้เรามีกำลังใจจะทำเพลงต่อไปไหมใหม่หรือยังไง
อัดไปแล้ว
จริงเหรอ
อ่ะโอ้
เฮ้ย
เอาเรื่องจริง
ยยังไงเอาเรื่อง
ช้าเร็วยัง
เอาเรื่องจริง
จริง
ไงใหม่
ไม่แสดงแล้วนะคะ
อ่า
ล้อเล่นล้อเล่น
อ้าว
บ้านยังสร้างไม่เสร็จ
ล้อเล่นล้อเล่น
มาจากทางนี้ ชนฟิวมาก
คือตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นนักร้องท่านหนึ่งได้แล้วใช่ไหมพี่ใหม่
เดี๋ยว
ไม่บังอาจจริงๆค่ะ <laughs> คือแต่ว่าใหม่ก็ชอบทำเพลงนะคะ
อืม
มันก็สนุกดีได้ลอง เพราะปกติเราก็แสดงอะค่ะ
อืม อา
ถ้าเรียกเราจริงๆเนาะคือเป็นนักแสดงที่มาร้องเพลงอะแหละค่ะอันนั้นน่าจะถูกต้องมากกว่าเพราะเราก็สู้นักร้องจริงๆไม่ได้หรอกแต่
อา นักร้อง
เรา
เราแค่รู้สึกว่ามันมีความสุขที่ได้ทำอะ
อะฮะ
แล้วยิ่งคนแบบเต้นตาม TikTok ตามอะไรเงี้ยเรายิ่งแบบโอ้โหภาคภูมิใจมากก็เดี๋ยวฝากซิงเกิล2ด้วยค่ะก็
อา
ก็คือ
ที่จริงอาจจะมีเพลงไม่เยอะหรอกค่ะเพราะเดี๋ยวต้อง ใหม่ว่าใหม่ควรจะแสดงอะดีแล้ว
เออ
ซิงเกิล 2เป็นยัง
เออ
แนวเดิมไหม
ไงแม่แนวไหน
คนละ
แนวไหน
แนวไหน
แนวเลยค่ะเป็นเพลงสากลค่ะ
ฮะ
อุ้ย
เพลง
ใช่ใช่
เพลงสากลด้วย
สากลเลย
สากลเลย
มีท่าไหมเพลงนี้
อา
ไม่น่าจะมีท่าค่ะแต่ว่าก็จะต่างกับชอบปะเนี่ยเลย
อา
เออเป็นเพลงเลยเพลง
ค่ะใช่
อา
ช้านะ
แรง
เป็นเพลงช้าเพลงเป็นเพลงช้า
เป็นเพลงช้าค่ะเพลงช้าเป็นเพลงที่เหมือนแบบทำเพื่อ เหมือนฮิวตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
อา
แรงบันดาลใจในการเป็นนัก
คนทำ MV คนเดิมปะคะ
ใช้บริการ
ร้องนี่มันเริ่มจากอะไรเพราะคนอาจจะคาดคิดไม่ถึงว่าใหม่จะมาแบบจับไมค์อะไรแบบเนี้ย
ใช่เพราะมันเป็นสิ่งที่ใหม่กลัวมากเลยการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าใหม่รู้สึกว่า
เออ
ใหม่พูดทุกครั้งในรายการว่าแบบเวลาเราเล่นละครเราทำหนังออกมาเราอยู่มาแบบ10 ปีอะค่ะเขาก็จะดูหนังแฟนคลับเราจะดูหนังดูละครที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วเราจะไม่ได้เห็นความสุขของหน้าเขาตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะแต่การร้องเพลงเวลาเราเห็นเพื่อนๆเราไปร้องเพลงแล้วแบบคนตะโกนด้วยกันร้องเพลงไปด้วยกันเขาโบกมือเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นความสุขที่รับส่งกันแล้วมันเป็น energy ที่แบบ มันดูอิ่มจังเลยอะเราก็เลยอยากรู้สึกว่าอยากมีสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะคอนเสิร์ตจ้างได้นะ
อยากไหม
เป็นนักร้องที่มีเพลงเดียว
แต่ว่า ก่อน
ได้
ร้องสด
เออ
หน้านี้เราก็มาโชว์
ได้ใช่ไหม
ขึ้นคอนเสิร์ตได้ไหม
แต่มันขึ้นคอนเสิร์ตได้ไหม
ได้เลยเป็นนักร้องที่มีเพลงเดียวอันนี้รับได้ไหม
อาแล้วรับงานร้องเพลงได้ยังรับงานร้องเพลง
ร้องสดได้ไหมใหม่ร้องสดได้ไหม
ได้ไหม
ได้ยัง
รับได้ค่ะจ้างมาได้นะคะคอนเสิร์ตเหมือนพี่ก้าวคุยว่าเดี๋ยวจะมีเหมือนกัน
อ่า
ร้อง
เออ
แต่ก่อนหน้านี้เรามาโชว์ที่สยามด้วยใช่
สดได้ไหมใหม่
เออ
ไหมกับน้อง
ใช่ค่ะโอ้ยอย่าเรียกว่าคอนเสิร์ตเลยค่ะแต่ว่าอันนั้นคือมีความสุขมากแบบเป็นวายที่ดีมากเป็นการจอยเด็กๆที่แบบ
อืม
สยามอ่ะ
เออ
แบบสยาม
เออพอเห็นกระแสตอบรับอย่างนี้มันเหมือนเราก้าวข้ามผ่านความกลัวไปเลยใช่ไหมพี่ใหม่
มันก็เหมือนเราก้าวข้ามความกลัวของเราแล้วก็เราได้พิสูจน์บางอย่างในชีวิตของเราได้อีกด่านหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านมันไปอีกโจทย์หนึ่งแล้วก็
มันเป็น challenge หนึ่งของเราเหรอใหม่อย่างงั้นเหรอ
ใช่เพราะว่าใหม่ทำก็ไม่ใช่ว่าทุกคน support นะคะมันก็มีคนที่เดาใหม่เหมือนกันว่าแบบเหนื่อยขนาดนี้ทำทำไมอะไรเงี้ยหนูก็แต่หนูก็จะแบบอยากทำอยากมีความสุขอยากลองสักตั้ง
อา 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 อืม
ไม่รู้ว่าผลลัพธ์เป็นยังไงอะแต่อยากทำไปก่อน
เพลงที่สองคนทำ MV ทีมเดิมไหมคะ
อ่า
ทีมคุณเต๋อไหมคะ
ใช้บริการ
เออที่คุณเต๋อ
คนเดิมไหม
ที่คุณเต๋อ
คุณเต๋อนี่ดีมากนะคะไม่คิดค่าตัวด้วย
เอ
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 อ
อ
อ
ก็ยังเป็นทีก็ยังยืนยันว่าใช้ทีมนี้
save budget
เหมือนงานในครอบครัวเลยเนาะ
โอ้โหเป็นงานที่แบบนอกไม่ใช่แค่ในครอบครัวเลยค่ะ
อา
เพื่อนพี่ในวงการนี้มาช่วยกันหมดอย่างก้าวอย่างเงี้ยค่ะก็มาเล่นให้แบบโอ้น่ารักมาก
อา อา
พอได้มาลองทำเองแบบเหมือนเบื้องหลังด้วยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ดีนะคะแบบเราได้รู้ทุก detail มันสนุกมากๆเลยอะ detail ว่าแบบ เหมือนคนที่แบบทำละครก็อยากจะเป็นผู้จัดอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นผู้จัดแล้วมันก็จะดูทุก
อืม
detail มันคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีเหมือนกันนะแบบ
เหมือนเป็นโปร
ใหม่ก็เหมือนได้โตขึ้นอีก step หนึ่งอะค่ะ
ซิงเกิลที่สองปีหน้าไหมคะปีใหม่
เหมือนเป็นโปรเจกต์ฮิวใจ
ต้นปีค่ะต้นปีค่ะใช่ให้คริสต์มาสผ่านไปก่อนให้เพลง
ปีต้นปี มันเลย เออ
Mariah Carey ไป
เออ
อ๋อ
โอเค
อ๋อเดี๋ยวเปลี่ยน feel ไหมเปลี่ยน feel ใช่ไหม
เออ
เป็น feel เป็น feel เป็น feel ค่ะ
แล้วมันมีคลิปที่พี่เต๋อถือดอกไม้มาให้แล้วพี่ก้าว
เออ
อย่าพึ่งอย่า
บอก
เซอร์ไพรส์
พึ่ง
อย่าเพิ่ง
เซอร์ไพรส์
say no say no คือ
ห้ามแตก say no
พี่
อะไร
พี่ก้าวแซวเลยอะไรไม่ให้แต่ง
พี่ก้าวช็อต feel เลยเหรอ
พี่ก้าวออกตัวก่อนเลย
ใช่พี่ก้าวเบรกช็อตเรื่องอะไรช็อต
feel
แม่ก็คือช็อต feel ลูกลานโว
ณตอนนั้นเราเป็นไง
จังหวะนั้นคิดไหมคะคิดไหม
ไม่ตกใจมากค่ะเพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าเขาจะมาค่ะแต่ไหนก็ไม่รู้ว่าเขาจะมาพร้อมดอกไม้แล้ว
เนื่องในโอกาสอะไรวันนั้น
น่าจะมาให้กำลังใจใหม่เขารู้ว่าใหม่อ่ะตื่นเต้นมากกดดันมากแบบว่าในการที่มาร้องเพลงที่สยามอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบมาเป็นกำลังใจให้น้องอยู่แล้ว
จังหวะที่เห็นพี่เต๋อเดินมาคิดไหมเอาละอย่างเงี้ย
เอาละ คุกเข่าแน่นอน
เอาละ ต้องเติมคิดไหม
เฮ้ยมันหนูไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นแต่ก็คิดว่าแบบว่าให้กำลังใจปกติแหละแต่พอพี่ก้าวพูดแล้วมันก็ตลกดีมันก็ตลกดีพี่ก้าวแบบว่า
อย่าเพิ่งแต่งนะ
ความเร็วของการหยิบมือถือขึ้นมาถ่าย
เขาเตรียมพี่ก้าวเตรียมก่อนหรือเปล่าเตรียมกับพี่เต๋อก่อนหรือเปล่า
ไม่รู้แต่มุมกล้องมันดูเขวๆอยู่เหมือนกันมันดูสะบัดเฉวียงแบบแบบพี่ก้าวหยิบกล้องขึ้นมาเร็วมากจริงๆสนุกดีค่ะ
ตอนนั้นพี่ก้าวบอกว่าบ้านยังไม่เสร็จแต่ถ้าบ้านเสร็จก็จะให้แต่ง
เอาจริงๆบ้านหนูก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันนะ บ้านเราสองคนยังไม่เสร็จเลยค่ะไม่รีบโอ้ยหนูกับพี่เต๋อชิลมากเลยค่ะไม่รีบยังไม่ถึงวัย
ยังไม่ถึงวัย
หนูยังไม่ถึงวัย
แต่จริงๆ
พี่เต๋อก็ยังไม่ถึงวัย
แต่จริงๆ5 ปีมันก็รู้สึกว่ามันพร้อมแล้วหรือเปล่าหรือมันเหมาะสมหรือเปล่าอะไรเงี้ยน้องใหม่ว่า
ที่โอ้อย่างดาวิเหรอคะดาวิรู้สึกว่าในชีวิตยังมีอะไรที่ต้องทำอีกเยอะมากที่จะแบบให้มันแบบให้มันเต็มกว่านี้อีกเต็มอิ่มกว่านี้อีกอะค่ะมันยังมีอีกอะไรที่อยากทำอีกอะค่ะ
เราจะมาราธอนไปเรื่อย
มันก็จะมีช่วงที่ใหม่รู้แหละว่าร่างกายคือไม่ไหวแล้วต้องมีครอบครัวแล้วมันก็มีอายุที่มันแบบเป็นเกณฑ์ไว้อยู่เหมือนกันค่ะแต่ถ้าเป็นช่วงนี้ใหม่ขอแบบ
ทำงานเต็มที่ก่อน
ละครให้มันแบบหนำใจก่อนใหม่รู้สึกว่าใหม่ยังไม่ถึงจุดนั้นที่แบบที่มันยัง
แสดงว่าเราตั้งอายุไว้แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าเราบอกว่า
ตั้งเป้า
เฮ้ยทำไมเก่งจังเลยอะค่ะ เก่งเลยอะค่ะนี่ดูดวงมาแล้ว
อ๋อดูดวงมาแล้วหมายความว่า
เอางี้แม่นัดกินข้าวเดี๋ยวนั้นไปคุยกัน
แสดงว่าวางแผนไว้เป็น step แล้วว่าช่วงนี้อายุช่วงนี้ฉันจะประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ไหม
อีกนานไหมฮะที่ดูดวงไว้
อันนี้ดูดวงจริงปะเนี่ย
นาน
เรื่องงานไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมหมายว่าต้องรองานเพลาๆก่อนหรือว่าอะไรเงี้ย
แล้วพี่เต๋อรู้ยังว่าอีกนาน
แม่ต้องสนใจหนูสิ
เต๋อรู้ยังว่าอีกนานนะ
อันนี้แม่หมอเขาบอกใช่ไหมว่านาน
ใช่แม่หมอบอกว่านานไม่แม่หมอไม่ได้บอกนานดาวิว่าดาวินานเพราะว่ายังแบบยังมีอะไรที่ต้องทำอยู่เยอะอะไร
แต่พี่เต๋อเขาไหวเนาะ
รอได้ใช่ไหมล่ะ
ในเชิงอะไรอะคะร่างกาย
ก็
สายตาแม่ไม่บูลลี่ค่ะพี่เต๋อเขาแข็งแรงค่ะไม่ว่าจะยังไงเขา young at heart คือสำหรับหนูคือสักพักเลยค่ะสักพักเลย
ขออนุญาตถามเรื่องดราม่านิดหน่อย
ดราม่าได้เลย
น้องสาวกับพีพีค่ะยังไงคะ
โอ้ย
ลูกสาว
ลูกสาว
ค่ะใช่
ยังไงครับเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาได้ยังงงไหม
วันนั้นเรียกน้องสาวค่ะ ก็
น้องสาวหรือลูกสาว
น้องอะ
น้องสาวเขาเรียกน้องสาวใช่เรียกน้องสาว
วันนั้นบอกว่าถ้าบิวกิ้นจำชื่อเพลงของพี่ไม่ได้พี่จะไม่ยกน้องสาวให้
อ่า
แล้วทุกคนก็กรี๊ดกันสนุกสนานอะไรเงี้ยค่ะ มันผ่านมาประมาณหมายว่าเกือบเดือนแล้วมั้ง แล้วมันก็เพิ่งมีประเด็นอะไรเงี้ยค่ะ แต่เหนือสิ่งใดทั้งหมดเลยนะคะใหม่ดีใจมากๆคือ พีพีน่ารักมากที่แบบอยู่ๆนางน้องน้องก็แบบไลน์มา แล้วก็บอกว่าแบบแม่เป็นไงบ้าง
เอาไม่เรียกแม่แล้วเรียกแม่แล้วหนึ่ง
เป็นไงบ้างแบบเหมือนประมาณว่าแบบเป็นห่วงนะ ตัวหนูอะไม่มีอะไรเลย
เออ
แล้วก็แบบแล้วหนูก็แบบนั่งดูอยู่แล้วหนูแบบโอเคจบแล้ว ไม่ว่าใครจะพูดยังไง น้องคือน่ารักมากที่ส่งข้อความมาแล้วก็บอกว่าแบบหนูไม่มีอะไรเลย แล้วหนูเป็นห่วงว่าพี่เป็นยังไงบ้างเพิ่งเขาเพิ่งเห็นดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใหม่ก็เลยบอกว่าแบบเออใหม่ก็เป็นห่วงน้องเหมือนกัน เพราะเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปมันกระทบกระเทือนจิตใจน้องไหมเพราะนั่นคือคนที่สำคัญที่สุดที่ใหม่เป็นห่วงถูกไหมคะใหม่ก็ต้องเป็นห่วงคนของเราก่อนคือน้องของเราก่อนว่าเขาโอเคหรือเปล่าแล้วพอแบบ มันมีอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าแบบไม่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดนั้นมันคือจบแล้วอะเพราะว่าเราได้คุยกันแล้ว
คือเรา ignore รอบสิ่ง
ใช่ใช่
รอบตัวไปเลย
อันนั้นมันเป็นสิ่งคอมเมนต์หรือความเห็นของคนอื่น ซึ่งเราต้อง respect เขาอะ
อ่าฮะ
มันเราไปพูดให้เขาเปลี่ยนความคิดไม่ได้เพราะมันพูดไปมันก็เปลี่ยนไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือใหม่กับน้องอะ
อ่าฮะ
relationship เป็นยังไง อันนั้นใหม่ห่วงที่สุด
อืม
ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะใหม่ก็รู้สึกว่าใหม่เคลียร์แล้วใหม่ก็happy ใช่ แล้วเราก็คุยกันมาแบบ มันจบ conversation ด้วยกันแบบบอกรักกัน
อ่า
มันก็คือจบ
แต่เรายืนยันว่าเจตนาเราคือแบบ
ก็ไม่ได้
พูดด้วยความแบบ
เอ็นดู
เอ็นดูอะไร
ความรักกันเนอะ
ใหม่คือใหม่อะเริ่มถ้าใครได้ดูคือใหม่เล่นเป็นพี่สาว
อ่า
อ่าใช่
ใช่ใช่
ของน้องมาตั้งในรักสุดใจมาตั้งนานแล้วเวลาเราทำเวิร์กช็อปกันนะคะ อันนี้ใหม่ไม่รู้คนอื่นรู้สึกไงแต่ใหม่อาจจะรู้สึกว่าแบบเขาเป็นน้องเราอะใช่เหมือนกิ้นเหมือนสกายเหมือนทุกคนอะคือทุกคนเป็นน้องใหม่หมดเวลาใหม่ทำงานด้วยเพราะเราจะมีคลาสที่เวิร์กช็อปทำให้มันแบบ
กระชับละลาย
ละลายพฤติกรรมเราจะรู้เรื่องของกันเราจะแบบใช่ดังนั้นแบบเรารู้สึกว่าเราแบบมีแต่ความหวังดีให้กับน้องใช่
พฤติกรรม
ไม่ได้มีเจตนาด้านอื่น
No ใหม่แบบสิ่งหนึ่งที่ใหม่คิดกับตัวเองเลยนะคือใหม่จะต้องเป็นรุ่นพี่ที่แบบที่ดีให้กับเด็กให้ได้อะใหม่ไม่เออเพราะใหม่เคยเจอแบบ
เออ
เยอะมั้งใหม่เลยรู้สึกว่าเอออยากเป็นรุ่นพี่ที่ดีให้กับน้องๆในวงการมากกว่าดังนั้นไม่มีเจตนาอะไรที่แบบจะทำร้ายแน่นอนค่ะ
แล้วสรรพนามที่เราคุยเรียกกับน้องอะฮะเราใช้ยังไง
คำถามนี้ very interesting เป็นคำถามที่จะต่อดราม่าได้
ไม่อาจจะแบบเป็นที่เข้าใจกันเป็นคำที่พูดใช้เรียกกันอยู่แล้วหรือเปล่า
ใหม่จะเรียกว่าน้องน้องค่ะ
มันจะทำให้เราแบบระวังหรือเกรง
ระวัง
ระวัง
สุดๆอยู่บนเวทีกับกิ้นใหม่ระวังมากเลยใหม่แบบกลัวทำตัวผิดกลัวแบบกลัวไปหมดเลยอะค่ะ
เก่งเลย
แต่ใหม่เชื่อว่าเวลามันจะทำให้ดีขึ้นใช่ใช่
เรื่องนี้ค่อนข้างกระทบจิตใจเรา
เอาจริงๆใหม่คิดว่าใหม่อะ อยู่เหนือได้ทุกอย่างแล้วจิตใจนิ่งมากๆเพราะเราก็แบบโตแล้วใช่ปะแต่พอเราตื่นวันนั้นอะใหม่จำได้ใหม่ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วใหม่เห็น
เออ ผ่านมาเยอะแล้ว
มีเขวเหมือนกันนะ
เออ
รู้สึกเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยใจเรายังไม่นิ่งอะ
เออ
เรายังแบบอ๋อมันยังกระทบเราได้อยู่นี่หว่าแล้วตอนนั้นก็คือตั้งสติแล้วก็แบบ ถามคนรอบข้างว่ามันแบบมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นค่ะแต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วหลังจากได้คุยกับน้อง
เกิดอะไรเกิดขึ้น ก็โอเคแล้ว
โอเค
โอเค
อยู่รถทัวร์มาจอดหน้าบ้านอ่ะเนาะ
พอแล้ว
ทัวร์เขารู้จักบ้านหนูได้ยังไงอะคะเขามาลงหน้าบ้าน
บ้านใหม่ได้ไงเออ
ให้มา
เลยอะ
แต่ก็นิดนิดผิวๆไม่เยอะ
ลงคาเฟ่หน่อย
เออถ้าแวะไปแวะมิสตาคาเฟ่ดีกว่า
เออ
แล้วก็ไปซื้อของกิน
ไม่ต้องไปถึงบ้านไม่ต้องไป
ได้
ไม่ต้องไปถึงบ้าน
ถึงบ้าน
ได้
แวะก่อน
ขอบคุณมากที่มาถามนะคะขอบคุณมาก
โอเคขอบคุณค่ะ
น่ารัก
จ้าน้องใหม่ลูก
ไปพี่ใหม่
เรียบร้อย